สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ หลายคนก็คงจะเห็นแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยบันไดเขาเอาหนักแค่ไหนนะครับ ถึงขั้นเอาทางด้านของ รุจิ มาขายกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมมองว่าก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะในเมตานี้นะ เล่นได้หลากหลาย จะเป็นบุกธงก็ได้ จะเป็นวิ่งดึงธงก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็นสายวิ่งก็จะไม่เห็นตัวใน minimap เนาะ ถ้าเป็นสายหมัดก็ถึกด้วยนะครับ เป็นตัวละครที่ ค่อนข้างอเนกประสงค์แล้วก็ ครบเครื่อง นะครับ เก่งยังไงก็ยังเก่งอย่างนั้นอยู่นะครับ หลักๆเนี่ยถ้าผมเล่นเนี่ยผมจะไม่ชอบที่สุดนะ ก็จะพวกกราฟนี่แหละครับ เพราะว่ากราฟมันสามารถหมัดเดียวเรา ตัวระเบิดได้นะ แต่ถ้าดอทได้ก็อีกเรื่องนะ ต้องดูที่เชิงกราฟด้วยนะ แต่ก็ถามว่าสู้กันได้ไหม ก็ได้แต่กราฟมันจะได้เปรียบเราตรงที่ว่ามีชิวนะ เราต้องตีชิวเขาให้แตกก่อนนะแต่เราไม่มีชิวอะดิ เราเนี่ยโดนเต็มๆนะครับ เผลอๆหมัดเดียวเนี่ยร่วงได้เลยนะครับ บูโฮอ่ะ เออ ถ้าไม่นับกราฟผมมองว่าเหรอ สู้ได้หมดเลยนะ แต่กราฟมันโกงจริงอ่ะ อืม ก็สำหรับตัวละครนี้นะครับ ถามว่ายังน่าเปิดอยู่ไหม ผมก็มองว่ายังน่าเปิดอยู่นะ แต่ถ้าเทียบกันสองตู้นี้เหรอ ผมจะเชียร์ตู้ล่างมากกว่านะครับ ถามว่าเพราะอะไร มันได้ ออฟเลือดยี่สิบสี่ด้วย ผมจะคำนวณผิดรอบที่แล้วนะ มันเท่าไหร่นะ ถ้าได้ออฟเหรียญครบมัน สองร้อยยี่เออสองพันสองร้อย ตัวนี้ถ้าอยากได้ออฟเหรียญครบคุณต้องเปิดไป สองพันสองร้อย เพชรนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าคุณอยากจะได้ลบรุจิแบบการันตีอ่ะ คุณต้องเปิดไปทั้งหมดอยู่ที่ สองพันหกร้อย ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่ามันจะมีวิธีการแลกให้มันคุ้มกว่านี้ไหม สองร้อยได้ห้าสิบโอ้โห ไม่ไม่ยายา ต้องเอาอันนี้ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบครับ อืม ที่ผมคำนวณนะ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ คือการันตี ตอนมันเข้ามาแรกๆผมไม่แน่ใจมันเท่าไหร่ สามพันสองป่ะ ส่วนใหญ่ X ใหม่มันจะ สามพันสองร้อย นะ แต่พอมาปั๊บมันจะลดราคา แต่กราฟมาไม่ลดเลยเนาะใช่ไหม สามพันสองร้อย เท่าเดิมป่ะ ตัวยังใหม่อยู่ด้วยแหละ แล้วก็ยังโกงอยู่ด้วยนะ แต่ใครโดนนี้ก็ลดน้อยเนี่ย เอ้ย ลดเยอะดิ ต่อมาแรกๆก็ สามพันสองร้อย เหมือนกันป่ะ นี่เหลือ สองพัน ละการันตี นะ ก็ถ้าใครที่แบบว่าไม่ไหวว่าผมแนะนำว่าเปิดตู้นี้ดีกว่า เออมันได้ออฟเหรียญเนี่ยยี่สิบสี่เลยอะสามช่อง การันตีก็น้อยกว่า อืม ถ้าผมเชียร์ผมเชียร์ออฟเหรียญนะ เอ่อ อันนี้อะไรครับเนี่ย อ๋อ มันให้ทำ quest แน่เลย ใช่ไหมนั่นไง อันนี้ได้ น่าจะได้สี่ร้อยเศษอันหนึ่งอะ โอเค ผมยังไม่ได้เคลียร์ quest รายวันเลยนะวันนี้นะ อืม เดี๋ยวผมขอดู rate ดิ มันจะมีพวกข้อผมเคยผมลองเปิดไอดีลองไปอะ ได้จาบาสองตัวนะครับ ได้คาคูอีกหนึ่งนะครับ ผมมองว่าไอ้ตู้เนี้ยมันออกง่ายปะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรอ อ๋อ เท่ากับ rate ปกติเลย ถ้าใครที่อยากได้จาบาหรืออยากได้คาคูอย่างเงี้ย อยากได้บูโน่อย่างเงี้ย ผมว่าตู้นี้ก็ตอบโจทย์ดีนะ เพราะว่า rate ออกมันก็ดีอะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ผมมองว่า rate ปกติของ Legend นะ แถมได้ลุ้น อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ในตู้อย่างนี้นะครับ ผมเลยมองว่าเออ น่าสนใจนะ แต่แค่ไม่มีการันตีตัวละคร pick up แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่มีการันตีสี่ดาวด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปกติตู้แบบอย่างเงี้ย มันส่วนใหญ่มันจะมีพวกแบบ การันตีสี่ดาวอะ อย่างนี้ใช่ไหม เออ นี่ไม่มีเลยฮะ ถ้าเป็นตู้น้องงูมันจะมีการันตีฮะ แต่เดี๋ยวนี้ตู้ อี เอ็กซ์ มันสลับเปลี่ยนใหม่ครับ ไม่มีการันตีตั้งนั้นนะ ในฐานะของผมผมก็มีแล้วนะครับ ซึ่งผมก็คงไม่เปิด เพราะผมมีแล้ว ถึงไม่มีผมก็ไม่เปิดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เก็บเพชรได้ พันห้าร้อยห้า แล้วนะครับผม ถามว่าณปัจจุบันนี้ ผมอดทนมาถึงตอนนี้ได้ยังไง เพราะว่าผมมีตัวเยอะแล้วนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ดูเอาแล้วกันตัวเมตาผมครบนะครับ ที่จริงผมไปใจแตกตอนรอบน้องงูแต่ออกเร็วนะครับ ถ้าผมไม่เปิดซาโบกับน้องงูตายนี้ผมมีสองเพชรละ แต่ก็หายไป สอง เอ็กซ์ <laughs> ไม่คุ้มอยู่ดีนะ ก็เปิดไปแล้วดีละ แต่ถ้าโดนไม่ดีก็เหลือง อืม ผมมีแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้เล่นนะนะ ส่วนใหญ่ผมเล่นผมเล่นแต่น้องงูอ่ะ ผมเล่นปัจจุบันนะ ตอนนี้นะ ผมเล่นน้องงู โคซัน ซาโบ กราฟเนี่ย ส่วนใหญ่รุจิ รอ คิดรอ เจ้าดำเนี่ย ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ แช้งขาวก็เหมือนกันนะ เนี่ย แต่ถามว่าเก่งไหมเก่งครับผม แต่แค่ ผมชอบ ตัวอย่างนี้มากกว่าดิ นี่ก็เก็บได้ สามร้อยหกสิบแปดเศษแล้วนะ ถ้าสมมติว่า อี เอ็กซ์ ตัวใหม่เข้าแล้วผมสุ่มได้เนี่ย ผมก็สามารถยัดขึ้น แปดสิบ ได้เลยนะ แต่ถ้าสุ่มไม่ได้ก็ รอไปได้ ผมว่าจะรอตัวสองตัวสามด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเพชรไม่ถึงการันตีนะ ที่จริงไหนๆผมก็เก็บมาขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องเปิดให้ถึงการันตีแล้วนะ อืม ก็ใครที่ชั่งใจอยู่นะ ตู้นี้ สองพันเจ็ดร้อย ผมมองว่าก็คุ้มค่านะ แต่ถ้ามองคุ้มค่าคุ้มค่า ตู้นี้ผมมองว่าคุ้ม ตู้นี้คุ้มค่ากว่านะครับ ถ้าใครที่จะเลือกเปิดนะ ผมมองว่า ถ้าจะเอาสองเด้งเหรอ นี่ก็ได้นะ สองเด้ง คุณต้องเปิดไอ้อันเนี้ยให้ได้ สองพันสองร้อย ใช่ไหม มันก็จะได้อยู่ทั้งหมด ผมต้องเปิดตัวนี้ สองพันสองร้อย เนาะ เออ เดี๋ยวนะ ขอคำนวณก่อน ในรอบละสิบ สองพันสองร้อย ในรอบละสิบ ต้องเปิดอยู่ทั้งหมด เอ่อ ห้าสิบ ได้สอง ห้าสิบ ผ่านอันนั้นได้ทั้งหมด เดี๋ยวนะ ผมขอกดเครื่องคิดเลขสิ ไม่ไหวนะครับ คณิตศาสตร์ก็ไม่ได้เก่งนะครับ ที่เรียนมาก็คืนอาจารย์ไปหมดแล้วนะครับ ห้าสิบ สี่สิบสี่ คูณสิบ ได้อยู่ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ ใช่ไหม คุณต้องขาดอีกทั้งหมด เอ่อ สามร้อยหกสิบ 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 ก็คือครึ่งหนึ่งเนาะ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หารสอง อ๋อ คงต้องเปิดอีกประมาณ พันสามร้อย ประมาณนั้นนะ พันสอง พันสามร้อย ถ้าคุณเตรียมเพชรมาดีๆ คุณจะได้สองเด้งเลยนะครับ คือคุณจะได้ทั้ง ไคโดวิ่ง แล้วก็ออฟเหรียญ แล้วก็ได้ทั้ง รุจิเลยนะครับ มันมาดักเต็มรูปแบบนะ ใครที่รีบเปิดไคโดวิ่งไปก็เสียใจด้วยนะครับ คุณจะอดได้สองเด้งนะ เพราะว่าตู้มันเพิ่ง รีเองนะครับ เนี่ย ที่แรกตรงเนี้ยมันเปลี่ยนนะเห็นไหม มันเพิ่งเปลี่ยนก็คือตอนเที่ยงวันนี้นะครับ ซึ่งใครถ้าใครสมมุติใครรีบแล้วอยากได้เหรียญยี่สิบสี่เร็วอย่างเงี้ย คุณก็จะพลาดรุจิไปนะ ถ้าเป็น ไอ ดี ดองก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับ เพราะว่ายังไงก็ น่าจะมีเพชรพออยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ดีดองก็มี ห้าพัน อ่ะ คุณก็แค่ เปิดไปประมาณ สามพันห้าร้อย คุณได้ อี เอ็กซ์ สองตัวพร้อมออฟเหรียญนะ ผมมองว่าคุ้มนะครับ คุ้มมาก นะ แต่ว่าการที่คุณจะเก็บเพชรรออย่างนั้นอ่ะ มันก็ เป็นเรื่องยาก นะครับ เพราะว่า ขนาดผมแค่ผมเก็บอย่างเงี้ย ผมก็ยังเลือดตาแทบกระเด็นเลยนะครับ อี เอ็กซ์ ใหม่มาผมยังไม่เป็นรูปหนวดขาวนะ รูปหนวดขาวนี่สยองจัดนะทุกคน ผมจำได้แม่นยำ ผมมีเก็บเพชรมาประมาณ สองพัน เพชร ผมเปิดแล้วไม่ออก เออ ชีวิตอะ ผมประสาทอวย ตัวอวยมักจะไม่ออกไง แล้วมันก็เอาผมหนักไอ้บันไดอะ ไม่ใช่บันไดอะ โคตรเหลือง ผมจำอีกนานอะ ผมบอกเลย เลิกเล่นไปรอบนึงเลยอะ เพิ่งกลับมาเล่น ลั่นๆนะครับ โอเคก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับรอบนี้ ผมจะให้เป็นสามกรณีแล้วกันเนาะ กรณีแรก คือคุณเปิดแค่ไคโด เปิด สองพันสองร้อย แล้วก็จบ ถ้าไม่เอารุจิ แต่ถ้าเป็นผมนะ คือถ้าผมมาแล้วอะ ผมก็ต้องไปสุดอะ ผมก็ต้องเอารุจิด้วย ถ้าไม่มีนะ ผมก็ต้องเอารุจิด้วย กรณีแรกก็คือ เปิดแบบนั้นนะครับ กรณีที่สองคือคุณเปิดแต่รุจิเลย ซึ่งผมมองว่ากรณีนี้ไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะว่ามันการซีสองพันเจ็ดใช่ไหม คุณเพิ่มอีกประมาณพันเพชรอ่ะ คุณได้ทั้งออฟเหรียญได้ทั้งไคโดวิ่งมาด้วยนะ ผมเลยมองว่ามันคุ้มกว่านะ ถ้าเปิดตู้นี้นะ เออ อย่างกรณีที่สามก็คือเปิด เปิดทั้งสอง คือซึ่งก็คือกรณีที่ผมแนะนำมากที่สุด ถ้าใครที่มีเพชรประมาณ สามพันห้าร้อย ผมว่า สามพันห้าร้อย ก็อยู่แล้วครับ สามพันห้าร้อย เพชรนะ ผมก็เตรียมเพชรมาให้ดีๆนะครับ ทำเพชรมาให้แน่นๆนะครับ แล้วคุณก็มาเปิดรอบนี้ผมว่าคุ้มจัดเลยนะครับ ผมไม่มีสามเด้งละ สองเด้งก็คือคุ้มมากแล้วครับ ในทั้งโรจิและทั้งไคโดวิ่ง ถ้าใครที่ไปดีใหม่ๆผมมองว่าคุ้มนะ เพราะว่าคุณได้ทั้งเลือดเอาออฟเลือด ยี่สิบสี่ สามช่องใช่ไหม แล้วคุณก็ได้ทั้งรุจิมาเล่นเป็นเมนหลักได้ แล้วคุณก็ได้ไคโดวิ่งมาทำเหรียญได้ ไคโดใหม่ก็ไปรอลุ้นเอา ผมเลยมองว่าแบบ ใครที่กำลังมองหาแบบ อยากจะเริ่มไอดีดองเพชรตอนไหนผมว่าตอนนี้น่าจะตอบโจทย์ นะครับ คือคุณซื้อไอดีดองเพชรไม่จำเป็นต้องซื้อถึง ห้าพัน ก็ได้ครับ คุณซื้อถึงประมาณ สามพันห้าร้อย ครับ คุณก็สามารถได้ อี เอ็กซ์ สองตัวมา แบบนิ่มๆแล้วนะครับ เช่นนิ่มนะครับ เช่นนิ่มสองตัวนะครับ ก็แนะนำคร่าวๆเป็นวิธีการสุ่มประมาณนี้แล้วกันนะครับ ได้สองเด้งนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ใครที่ชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับ ผมก็คงต้อง ไม่มีเพชรแล้วอ่ะ ไม่ใช่ดิ ไม่มีเพชรเรียกว่า ต้องแข็งใจไว้ไม่ไหวแล้วอ่ะ ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ